รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers
ในสังคมเกษตรบ้านเราเป็นสังคมที่แรงงานเหลือน้อย การที่จะทำงานให้ได้โดยที่ใช้แรงงานน้อยก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงเข้ามา ก็ช่วยลดความเสี่ยงที่ผู้ฉีดพ่นสารเคมีจะสัมผัสถูกสารเคมีด้วย เพราะจะใช้โดรนเข้าไปพ่นสารเคมีแทนครับผม
ถ้าเพื่อนๆอยากดู แรปเตอร์ตัวเป็นๆเพื่อนๆต้องมาดูที่นี่นะคะ ช่วงเด็กฝึกงาน
โอ้วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะ
พี่แพรวครับ ผมชอบจังเลยครับ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ มีหญ้าให้นั่งเล่นครับ พี่แพรวครับ พี่แพรวเคยเห็นชาวนาที่เขาปลูกนาเป็นร้อยไร่ไหมครับ ผมสงสัยมากเลยครับว่าเขาดูแลยังไงเหรอครับ
อืมถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคงต้องใช้คนในการช่วยกันดูแลเยอะมากเลยนะแต่ว่าปัจจุบันนี้มันมีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเกษตรกรได้ด้วยนะนั่นก็คือโดรนเพื่อการเกษตรสกายรู้จักโดรนไหม
รู้จักครับ
เคยเห็นโดรนแบบไหนบ้าง
ผมเคยเห็นโดรนที่เขาเอาไว้เก็บภาพอะครับ
อ๋อหลักการเดียวกันเลยแต่ว่าอันนี้มันจะตัวใหญ่กว่าโอ้พี่ภาวะอาชีพนักบินโดรนเพื่อการเกษตรเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะสกายลองไปฝึกงานเป็นนักบินโดรนเพื่อการเกษตรกันนะ
เอาครับ
โอเคปะงั้นเดี๋ยวพี่เผาพาไปเลยดีกว่า นี่ต่อไปเราก็จะได้ดูแลพืชเราได้สบายมาก
ตอนโดรนเกษตรผู้ช่วยคนใหม่
ไปครับสกายนี่คือพี่ท็อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วนี่ก็คือโดรนเพื่อการเกษตรใช่ไหมคะเป็นไงบ้างสกายลำใหญ่ไหม
ใช่ครับ
ใหญ่มากครับ
โอ้ใหญ่กว่าตัวสกายอีกวันนี้ค่ะหนูมีเด็กฝึกงานอยากจะให้มาฝึกงานกับพี่ท็อปค่ะเขาสนใจเรื่องของการเป็นนักบินโดรนการเกษตรค่ะพี่ท็อปค่ะยังไงวันนี้ขอฝากเด็กฝึกงานไว้หนึ่งคนนะคะ
ยินดีครับ
วันนี้ผมต้องใช้โดรนตัวนี้รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมครับ ครับ
ก็ขอบอกก่อนเลยว่าโดรนเพื่อการเกษตรนะครับไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อวัตถุประสงค์ในการชลประทานเป็นหลักนะครับ แต่ว่าโดรนตัวเนี้ยส่วนใหญ่ที่จะใช้ก็คือใช้ฉีดพ่นสารเคมีทางการเกษตรให้กับต้นไม้ครับผมน้องสกายเคยเห็นโดรนแบบไหนมาบ้างแล้วครับ
ครับ ผมเคยเห็นโดรนที่มันเป็นตัวเล็กๆ แล้วก็คอยถ่ายภาพอะครับ
อืมเหมือนกันเลยครับหลักการทำงานคล้ายๆกันแต่ว่าโดรนตัวนี้นะครับนอกจากจะถ่ายภาพได้มีกล้องทางด้านหน้าและกล้องทางด้านล่างแล้วนะครับก็ยังมีอุปกรณ์ในการฉีดพ่นสารเคมีเพื่อการเกษตรมาใช้ในการช่วยเกษตรกรทำงานด้วย
ทำไมเราต้องใช้โดรนในการพ่นสารเคมีด้วยล่ะครับ
ก็ด้วยทุกวันนี้นะครับในสังคมเกษตรบ้านเราเป็นสังคมที่แรงงานเหลือน้อยการที่จะทำงานให้ได้โดยที่ใช้แรงงานน้อยก็ต้องใช้ เครื่องทุ่นแรงเข้ามาช่วยและอีกอย่างหนึ่งนะครับการใช้เครื่องทุ่นแรงแบบนี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงที่ผู้ฉีดพ่นสารเคมีจะสัมผัสถูกสารเคมีด้วยเพราะจะใช้โดรนเข้าไปพ่นสารเคมีแทนครับผม
โดรนตัวนี้ก็ช่วยให้เกษตรกรปลอดภัยขึ้นได้ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับด้วยการฉีดพ่นของโดรนแบบนี้นะครับทำให้ตัวผู้ฉีดพ่นสารอยู่นอกพื้นที่ตัวผู้ฉีดพ่นสารก็จะไม่โดนสารเคมีเข้ามาปนเปื้อนกับร่างกายแถมตัวโดรนตัวนี้นะครับบินอยู่เหนือพื้นที่ปลูกจริงๆเลย
ครับ
เกษตรกรถ้าเดินเข้าไปพ่นด้วยตัวเองบางครั้งอาจจะตกหล่นบางพื้นที่บ้างนะครับแต่โดรนตัวนี้ เนื่องจากบินอยู่ทางด้านบนทุกพื้นที่ที่โดรนบินผ่านจะได้รับสารเคมีอย่างสม่ำเสมอเท่ากันครับ
ครับ แล้วนอกจากพ่นสารเคมีแล้วมันทำอะไรได้อีกไหมครับ
โดรนตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนถังแล้วก็ปั๊มพ่นสารเคมีให้กลายเป็นอุปกรณ์ในการหว่านปุ๋ยหว่านเมล็ดพันธุ์โดรนตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานในวัตถุประสงค์เพื่อการหว่านปุ๋ยและหว่านเมล็ดพันธุ์ได้ด้วยครับ
แล้วที่โดรนมันมีกล้องเราก็สามารถมองเห็นพื้นที่ที่โดรนของเราไปได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับแต่ว่าโดรนตัวนี้นะครับ กล้องที่ติดตั้งบนโดรนไม่ใช่กล้องที่มีความละเอียดสูงถ้าเกิดเราอยากได้ภาพความละเอียดสูงเราต้องเปลี่ยนตัวกล้องให้กลายเป็นกล้องที่ดีกว่าเดิมเพื่อบินขึ้นไปแล้วถ่ายภาพแปลงของเราได้ภาพที่ได้ก็จะสามารถใช้สำหรับการนำมาวิเคราะห์สุขภาพพืชได้ด้วยครับผมเราก็จะรู้ว่าพืชตรงไหนสุขภาพไม่ดีตรงไหนสุขภาพดีเพื่อจะใช้ในการวางแผนการจัดการการเพาะปลูกในลำดับต่อไปครับ
เหมือนเป็นคุณหมอตรวจสุขภาพต้นไม้ไปในตัวเลยนะครับ
ถูกต้องครับตัวนี้เปรียบเทียบได้ดีมาก มันเป็นเหมือนคุณหมอในการใช้ตรวจโรคแต่ไม่ใช่ตรวจโรคคนครับตรวจโรคให้กับต้นไม้ที่เราปลูก
แล้วโดรนตัวใหญ่อย่างนี้มันจะบังคับยังไงเหรอครับ
โอ้ง่ายมากเลยครับเดี๋ยวเราจะมีตัว controller ในการบังคับโดรน นะครับตัวนี้ก็คือ controller ที่ใช้บังคับโดรนตัวนี้ นะครับ
ครับ
เพียงแค่มีตัวนี้ตัวเดียวเราก็สามารถบังคับโดรนลำใหญ่ๆแบบนี้ให้บินและทำงานตามที่เราต้องการได้เลยครับเดี๋ยวมาเรียนรู้ส่วนประกอบของโดรนกันก่อนนะครับก็โดรนลำนี้นะครับก็ประกอบด้วยตัวเครื่องนะครับมีแผงวงจรด้านในที่เป็นตัวบังคับนะครับมีแขนสำหรับใบพัดมีใบพัดทั้งหมดสี่คู่ที่ช่วยให้โดรนบินได้นะครับด้านล่างมีถังที่ไว้บรรจุสารเคมีเพื่อการเกษตรนะครับอยู่แล้วก็แขนสองข้างที่สกายเห็นอยู่เนี้ยนะครับเป็นแขนสำหรับติดตั้งหัวพ่นโดรนตัวนี้ติดตั้งหัวพ่นอยู่สามหัวนะครับมีที่ปีกสองข้างแล้วก็ตรงกลาง
ครับ
นะครับส่วนที่สกายเห็นอยู่ทางด้านหน้าตัวนี้คือกล้อง หน้าและไฟเพื่อใช้ในการบินในช่วงเวลากลางคืน
ครับ
นะครับเห็นอยู่ทางด้านหน้านี้เป็นเซ็นเซอร์เพื่อป้องกันไม่ให้โดรนบินชนวัตถุนะครับเป็นการป้องกันอันตรายจากโดรนพุ่งเข้าชนวัตถุแล้วก็คนที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับ
ครับ ครับ
ทางด้านล่างก็จะมีกล้องอีกหนึ่งตัวเพื่อใช้ในการมองพื้นที่ของเรานะครับว่าโดรนบินอยู่เหนือพื้นที่ที่เราต้องการแล้วหรือยัง
ครับ
ด้านข้างสองข้างนี้นะครับก็จะเป็นจุดสำหรับใส่แบตเตอรี่ ของโดรนและโดรนลำนี้บินด้วยพลังงานไฟฟ้า นะครับส่วนแบตเตอรี่ก็จะนะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับผมต่อมามาถึงตัวควบคุมนะครับตัว controller ตัวนี้ถ้าน้องสกายเห็นมันจะเหมือนกับ จอยสติ๊กตอนน้องสกายเล่นเกมเลยใช่ไหมครับ
ครับ
วิธีการบังคับจะง่ายมาก ตรงคันบังคับที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับ เป็นคันคันบังคับในด้านของความสูงและการหมุนของโดรนนะครับ เมื่อน้องสกายดันคันบังคับนะครับ คันโยกไปทางด้านหน้านะครับ ตัวโดรนจะยกตัวขึ้นสูงขึ้น
ครับ
นะครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับ โดรนจะลดระดับความสูงลงมา กดให้เคลื่อนไปทางด้านขวา โดรนนะครับ จะหมุนตามเข็มนาฬิกา
ครับ
โยกมาทางด้านซ้ายนะฮะ ก็จะหมุนสวนทางกันครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ คันโยกทางด้านขวามือตัวนี้ ดันไปข้างหน้า เพื่อจะให้โดรนเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าของตัวโดรนนะครับ ดึงเข้าหาตัวก็ถอยหลังนะครับ ส่วนคันโยกถ้าเราโยกไปทางซ้ายและขวา ตัวนี้จะเป็นการสไลด์โดรนทางด้านข้าง
ครับ
พี่อธิบายการใช้รีโมทคอนโทรลตัวนี้ น้องสกายพอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ อย่างนี้ผมก็ลองไปบินโดรนได้เลยใช่ไหมครับ
ด้วยมูลค่าโดรนที่สูงแล้วก็ยังมีความอันตรายอยู่มากนะครับสำหรับผู้บินที่ยังอายุน้อย เดี๋ยวลองบินด้วย simulator ดูก่อนนะครับ
โอเคครับ
สกายได้รู้แล้วว่าโดรนเกษตรสำคัญแค่ไหน ช่วงหน้ามาลุ้นกันค่ะว่าสกายเนี่ยจะเป็นนักบินตัวน้อยใน simulator ได้หรือไม่ ก่อนหน้านี้สกายได้รู้แล้วว่าโดรนเกษตรทำงานแทนแรงคนได้อย่างไร ตอนนี้ถึงเวลาที่จะได้ลองเป็นนักบินโดรนตัวน้อยจริงๆแล้วล่ะค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างครับน้องสกาย โดรนน่าสนใจไหม
น่าสนใจครับ
ครับ แล้วอยากบินหรือยัง
อยากครับ
อ่า แต่ว่าด้วยโดรนลำนี้เนาะ ด้วยความที่มันลำใหญ่ มีมูลค่าสูง แล้วก็มีความอันตรายอยู่บ้าง ผู้บินที่ยังอายุน้อยอยู่ เดี๋ยวให้ลองบินจาก simulator ดูก่อนนะครับ
แล้ว Simulator คืออะไรเหรอครับ
simulator ก็คือโปรแกรมที่เป็นการจำลองการบินโดรนในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อซ้อมบินก่อนให้ชำนาญก่อนที่จะมาบินลำจริง
ครับ ครับ
อ่ะจอยสติ๊กก็จะเหมือนกับตัวจอยสติ๊กที่เราเห็นที่อธิบายไปเมื่อกี้
ครับ
นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นของ simulator นะครับ ที่ต่อกับคอมพิวเตอร์ที่อยู่ทางด้านหลังนี้ ก็จะเหมือนกับการเล่นเกมเลย
ครับ
นะครับ โดยที่เดี๋ยววันนี้จะมีการฝึก โดยจะฝึกจากการบินโดรนลำเล็กก่อน
ครับ
นะครับ บินตามภารกิจนะครับ เมื่อบินผ่านภารกิจแล้วเดี๋ยวจะไปลองการบิน simulator ของโดรนเกษตร ซึ่งเป็นลำใหญ่เหมือนที่เห็น
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง simulator ของโดรนกันดูนะครับ
ครับ
ก็จะเหมือนสกายเล่นเกมเลยนะครับ โดยที่จะมาทวนความจำกันหน่อยว่า ตัวควบคุมโดรนนะครับ ปุ่มไหนใช้ทำอะไรบ้าง อ่า คันโยกตัวนี้นะครับ เป็นการปรับระดับความสูงของการบินโดรนนะครับ โดยที่ถ้าโยกไป ด้านหน้าจะเป็นการยกตัวโดรนให้สูงขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็มาดึงเข้าหาตัวจะเป็นการลดระดับโดรนให้ต่ำลง
ครับ
ครับ ส่วนถ้าโยกคันโยกไปทางด้านซ้ายและด้านขวาก็คือการหมุนหน้าโดรนนั่นเอง
ครับ
ส่วนคันโยกนี้นะครับ พอจำได้ไหมเอ่ย
เป็นคันโยกที่เอาไว้เดินหน้าถอยหลังครับ
ถูกต้อง นอกจากนี้ก็จะมีการสไลด์ทางด้านข้างนะครับ โดยการโยกคันโยกไปทางด้านซ้ายและทางด้านขวา
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Simulator กันเลยนะครับ โดยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการบินในโหมดปฏิบัติการก่อนนะครับ
ครับ
วิธีการ start drone นะครับ ก็คือดูที่จอยบังคับตัวนี้นะครับ ก็คือดึงคันโยกเข้าหาตัวเป็นรูปตัว V ตัวนี้นะครับ
ครับ
เพื่อเป็นการ start drone หลังจากนั้นเนี่ยยกตัวโดรนขึ้นครับ นิดเดียวช้าๆนะครับ
ครับ
โดยใช้คันบังคับทางด้านซ้ายมือ
ซ้ายครับ
ครับผมและคันบังคับทางด้านขวามือเป็นการเคลื่อนที่โดรนไปทางด้านหน้าหรือถอยหลังนี้นะครับ เราก็จะเคลื่อนที่โดรนผ่านซุ้มนะครับ ตามรูปแบบนี้เลย เดี๋ยวจะเริ่มใหม่แล้วให้น้องสกายลองเล่นตามภารกิจดูนะครับอ่ะน้องสกายลองเล่นดูครับ สตาร์ทโดรนเราลองเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ ช้าๆอ่าช้าๆครับ ลดระดับโดรนลงต่ำนิดนึง ถอยหลัง โอเค อ่าหมุนหน้าโดรนไปทางซุ้มครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ช้าๆ อ่ะ บิดมาทางซุ้มหน่อยครับ โอเค หันหน้าไปทางซุ้ม โอเค เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ครับ อ่ะ เห็นซุ้มต่อไปสีเขียวๆ ตรงไปเลยครับ
จากตอนแรกโครงเคลงตอนนี้สกายเริ่มควบคุมได้ดีขึ้นแล้วค่ะ
อ่า ต้องลดระดับความสูงนิดนึง โอเค พอแล้วครับ
ว้าว
อ่า ช้าๆ หยุดก่อน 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 ครับ ตอนที่จัดทิศทางของโดรน เราลองหยุดบังคับการเคลื่อนที่ของโดรนก่อนก็ได้ครับ เพื่อไม่ให้การบังคับทำให้เกิดการสับสนนะครับ ลองบังคับทีละมือจะง่ายกว่านะครับ นะครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ อ่าบินเข้าใกล้ซุ้มแล้วลองหยุดก่อนก็ได้ครับ เราก็ปรับระดับ จัดทิศทาง <laughs> ก็ผ่านสำหรับการฝึกแบบภารกิจไปแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะให้ฝึกบินแบบโดรนเกษตรนะครับ ซึ่งทักษะที่ได้จากการฝึกแบบ mission เมื่อกี้จะนำมาใช้กับการบินโดรนเกษตรนะครับ วิธีการบังคับจะคล้ายๆกันเลย อ่ะเดี๋ยวจะปรับเป็นโหมดสำหรับการบินโดรนเกษตรนะครับ
แล้วโดรนทั่วไปกับโดรนการเกษตรอันไหนบินยากกว่ากันเหรอครับ
ครับสำหรับโดรนเมื่อสักครู่ที่บินนะครับ เป็นโดรนถ่ายภาพ ซึ่งเป็นโดรนที่เห็นกันทั่วไป
ครับ
ส่วนโดรนเกษตรที่เราจะใช้ในขั้นตอนต่อไปในการฝึกบินจะบินง่ายกว่า เพราะว่าเป็นโดรนที่เหมือนลำนี้นะครับ มีขนาดใหญ่ เมื่อโดนกระแสลมพัดนะครับ การแกว่งของโดรนจะมีน้อยกว่า
ครับ
นะครับ บินง่ายกว่า ต่อไปเราก็จะมาบินโดรนเกษตรกันนะครับ ซึ่งโดรนตัวนี้ก็จะต่างกับโดรนที่เราฝึกในช่วงแรกนิดนึง
ครับ
นะครับ ก็คือเป็นโดรนที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ติดพ่วงเพื่อใช้ในการฉีดพ่นสารเคมีเกษตร
ครับ
นะครับ แต่ลักษณะการบังคับนะครับเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็จะให้น้องสกายลองฝึกบินโดรนเกษตรในระบบ simulator กัน
ครับ
นะครับดึงเข้าหาตัวเพื่อสตาร์ทเครื่องเหมือนเดิม ทีนี้ลองเคลื่อนที่โดรนไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มนี้เพื่อการเปิดปั๊มฉีดพ่นสารเคมีเกษตร
ครับ
ครับผม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงเหรอครับว่าเราต้องพ่นตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับ ก็สามารถกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ เราก็จะเห็นแผนที่แสดงขึ้นบนหน้าจอนะครับ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าพื้นที่ตรงไหนคือพื้นที่แปลงเกษตรที่เราต้องการฉีดพ่น เราก็จะพ่นฉีดพ่นตามแผนที่ที่เราเห็นได้เลยครับ
ครับ การบินโดรนการเกษตรเขาต้องบินสูงแค่ไหนเหรอครับ
ความสูงนะครับก็จะขึ้นอยู่กับพืชที่เราต้องการจะฉีดพ่นสารเคมีนะครับ
ครับ
ถ้าเราบินต่ำเกินไปแรงลมจากโดรนก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นกับต้นพืชของเราได้
ครับ
แต่ถ้าเราบินสูงมากนะครับ สารเคมีที่เราพ่นออกมา ก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพตามที่เราต้องการครับผม
ครับ
ก็ต้องดูว่าเราฉีดพืชอะไร
แล้วที่ผมเห็นแต่แกพื้นที่ปลูกพืชมันเยอะมากแล้วโดรนจะพ่นได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ก็ข้อจำกัดของโดรนนะครับ ก็คือโดรนไม่สามารถบินสูงเกิน เก้าสิบ เมตร แล้วก็ไม่สามารถบินพ้นจากระยะมองเห็นของผู้บังคับ ถ้าเกิดพื้นที่ของเราอยู่ในระยะที่เรามองเห็น โดรนที่เราใช้ก็สามารถฉีดพ่นได้ครอบคลุมพื้นที่ของเราทั้งหมดเลยครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับการมาฝึกงานในอาชีพนักบินโดรนเพื่อการเกษตรในวันนี้
สนุกมากเลยครับ ผมอยากลองเป็นนักบินโดรนแบบจริงๆครับ ต้องทำยังไงถึงจะเป็นได้เหรอครับ
อันดับแรกนะครับเราต้องฝึกบินโดรนให้คล่องก่อนพอเราฝึกบินโดรนให้คล่องในระบบ simulator แล้วเราก็มาฝึกบินจริงๆเมื่อบินได้แล้วเราถึงไปขอบัตรนักบินเพื่อจะบินให้ถูกต้องตามหลักของกฎหมายแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องอายุถึงยี่สิบปีบริบูรณ์ก่อน
โอเคครับ
นะครับ
แล้วมีคนทำอาชีพนี้เยอะไหมครับ
ตอนนี้อาชีพนักบินโดรนเกษตรในประเทศไทยยังมีไม่เยอะครับถ้าเทียบกับพื้นที่เกษตรที่เรามีด้วยเหตุนี้นะครับอาชีพนักบินโดรนเกษตรจึงมีความสำคัญเพราะว่ามันจะเข้ามาแทนที่แรงงานในภาคเกษตรที่ในปัจจุบันมีจำนวนน้อยลง
ครับ
อีกทั้งการใช้โดรนเกษตรนะครับเข้ามาฉีดพ่นสารเคมีในพื้นที่เพาะปลูกของเรานะครับก็ยังช่วยลดความเสี่ยงสำหรับผู้ที่ฉีดพ่นสารเคมีนะครับจะเข้ามาปนเปื้อนถูกร่างกายและเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับเพราะว่าผู้บินโดรนเกษตรเรายืนควบคุมโดรนเกษตรอยู่นอกพื้นที่ผู้บินโดรนเกษตรจึงใช้ชีวิตอยู่ได้อย่าง
ครับ
ปลอดภัยถ้าเกิดเราไม่มีโดรนลำนี้แล้วเราต้องใช้คนงานในการฉีดพ่นสารเคมีเพื่อการเกษตรในพื้นที่กว้างๆอย่างที่สกายลองบินใน simulator เมื่อสักครู่สกายต้องใช้คนสักประมาณกี่คนเราใช้เวลานานขนาดไหน
สี่คนครับ
สี่คนในพื้นที่ใหญ่ๆเมื่อกี้นะ
ครับ
อาจต้องใช้เวลาเป็นวันเลยในการพ่นให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดนะครับแต่ถ้ามีโดรนลำเล็กๆแบบนี้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเราก็สามารถปฏิบัติงานได้สำเร็จตามที่เราตั้งไว้ละ ฟังแบบนี้แล้วสกายคิดว่าอาชีพนักบินโดรนเพื่อการเกษตรเนี่ยน่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจครับ
ก็สำหรับโดรนเกษตรเนี่ยครับก็ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ของประเทศที่จะเข้ามาตอบโจทย์นะครับ
ครับ
เพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิตทางการเกษตรของประเทศไทยให้เพิ่มสูงขึ้นได้ครับวันนี้สกายถือว่ามาถูกทางแล้วครับที่มาฝึกงานในด้านนี้
วันนี้ผมขอขอบคุณพี่ท็อปมากเลยครับ ที่ให้ผมลองมาฝึกบินโดรนครับ เดี๋ยวในอนาคตผมจะฝึกแล้วก็ไปบินจริงๆให้ได้ครับ
เยี่ยมไปเลย
ช่วงหน้าหนูทดลองจะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับ บ๊ายบาย
เด็กฝึกงานของเราได้ลองเป็นนักบินโดรนตัวน้อยเรียบร้อยแล้ว แต่ยังมีอะไรให้ได้สนุกอีกเยอะเลย ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
หนูทดลอง Little Explorers หนูทดลอง Little Explorers ช่วงเด็กพาเที่ยว
ครั้งนี้หนูทดลองจะพาไปผจญภัยย้อนเวลากลับไปสู่ยุคไดโนเสาร์ที่งาน Jurassic World The Experience ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเอเชียทีคค่ะ
เพื่อนๆค่ะวันนี้จีด้าพาเพื่อนๆมาที่ Jurassic World จะสนุกและตื่นเต้นแค่ไหนแล้วเข้าไปกันเลยค่ะ คุณแม่ค่ะนี่คือห้องแรกนะคะ
อ๋อ มีคนกลัว มีคนกลัวใช่ไหม อุ้ยมีนกบินด้วย
But keep an eye on the sky. You may get some stormy weather, but
อุ้ยมีปลาด้วย
you can see the technological marvel.
อุ้ยหนูเคยดู หนูเคยดู
ทันทีที่เข้ามาก็เหมือนเราหลุดเข้าไปในเกาะอิสลานูบลาจากภาพยนตร์จริงๆ มีทั้งบรรยากาศป่าและเสียงคำรามรอบตัวเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อาณาจักร Jurassic World แล้วค่ะเพื่อนๆตามมาดูกันค่ะ มามาตามมา ในฮีโอซอรัสไดโนเสาร์กินพืชคอยาว
ว้าว นี่คือแบคคิโอซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชคอยาวสูงตระหง่านเหมือนในหนังเป๊ะเลย
เพื่อนๆค่ะเราไปจับไดโนเสาร์ตัวเล็กกันเลยค่ะ
ไม่ได้มีแค่ตัวใหญ่ๆอย่างเดียวนะคะ ที่นี่เรายังจะได้เจอไดโนเสาร์น้อยน่ารักน่ารักอย่าง Baby Dino ด้วย น้องๆจะได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
น้องเพิ่งเป็น baby ออกมาจากห้องแลบ
มันกินมือได้ไหมมันกินมือได้ไหม
ไม่ได้แต่ว่าเขากินปลาค่ะ
ตอนนี้ยังเด็กอยู่
ชื่อเทอราโนดอนค่ะ ชื่อเล่นชื่อเทอร์รี่
แต่ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าอีกโซนหนึ่งเราจะได้เจอกับเหล่านักล่าตัวจริง อย่างเวโลชิแรปเตอร์ โอ้โห ทั้งดุทั้งไวน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากดูแรปเตอร์ตัวเป็นๆเพื่อนๆต้องมาดูที่นี่นะคะ
ทุกท่านจะได้พบกับไดโนเสาร์ที่ล้ำที่สุดแห่งยุคค่ะ Indominus Rex Keep your eye wide open.
ล้ำสุด
นี่ไง
ฝั่งนี้หรือเปล่า
To the left.
มาแล้ว มาแล้ว
และยังมีอีกซีนสุดมันที่เราจะต้องเอาตัวรอดจากการไล่ล่าของ Indominus Rex และ Carnotaurus รับรองว่าใจเต้นแรงเหมือนอยู่ในหนัง Jurassic World จริงๆเลยค่ะ
สี่แล้วเหรอ สมองนี่สี่แล้ว เพื่อนๆดูกองขัง
มันต้องหนีออกมาแน่เลย
เรื่องนี้มาแล้ว
โอ้แล้วก็ตรงนั้นเหมือนจะมีไจโรสเฟียร์ไม่แน่ใจว่าใครขับมาแต่ว่าอยู่ในสภาพที่แย่มากเลยค่ะ แล้วควรใครปีนเข้าไปดูได้ไหมคะว่ามีใครอยู่ไหมหรือว่ามีอะไรที่เราใช้สามารถใช้ได้ไหมคะ
ไปดูดิจ้าปีไปดูรถดิ นี่เลยค่ะ
ได้ไปได้ได้ ได้ค่ะทุกคนได้แล้ว
วิ่ง แม่แม่ขาใจจะขาดแม่แม่ขาใจจะขาด
ใครอยากสัมผัสโลกไดโนเสาร์แบบนี้ต้องไม่พลาดค่ะ ทั้งสนุกตื่นเต้นแล้วก็ได้ความรู้ไปพร้อมๆกันที่งาน Jurassic World The Experience ค่ะ
สนุกค่ะ รู้สึกเป็นน่ากลัว ถ้าเพื่อนๆอยากมาดูไดโนเสาร์สนุกสนุกเหมือนน้องจีด้า มาที่นี่ได้เลยค่ะ Jurassic World หนูทดลอง Little Explorers
Amarin Tiwi.